สวัสดีครับ ดีๆต้อนรับสู่ฟาร์มจิ้งหรีดมือปืนเช่นเคยนะครับ นะครับ วันนี้ก็ จะพามาดูจิ้งหรีดนะครับสวยๆ นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็อากาศอุ่นมากขึ้นนะครับทำให้จิ้งหรีดออกมา กินอาหารได้ เยอะนะครับ ความหนาแน่นก็ ความหนาแน่นก็โอเคนะครับ นะครับ ช่วงแรกก็ดูว่าจะไม่เยอะขนาดนี้นะครับ นะครับ ช่วงแรกอะช่วงแรกที่เอ่อเอ่อให้นะครับ ผมก็ดูว่าจะไม่ได้หนาแน่นขนาดนี้นะครับ นะครับ แต่ว่าเมื่ออากาศอุ่นขึ้นนะครับ ทำให้เขาออกมาเยอะนะครับ ก็ยังโอเคดูเลยครับ นะครับ นะครับ นี่คือปัญหาของอากาศนะครับ เมื่ออากาศเย็นนะครับจิ้งหรีดจะไม่ก็ออกออกมาหากินนะครับ แต่เมื่ออากาศอุ่นขึ้นนะครับ จิ้งหรีดก็ ออกมากินอาหารได้เยอะนะครับทำให้โตโตโตตัวใหญ่เร็วนะครับ นะครับแต่ก็ช่วงนี้ผมก็ ให้อาหารเสริมด้วยครับ ก็คือผักนะครับ ส่วนนี้วันนี้ก็ให้ ผัก ใบชูรสนะครับ นะครับ วันนี้ก็ให้กินใบชูรสนะครับ เพื่อเป็นอาหารเสริมนะครับ
เออแม่สิบายเฮ้ย
นะครับ เพราะว่า ถ้าเราให้เอ่อให้กินอาหารอย่างเดียวก็จะทำให้เราสิ้นเปลือง เอ่อรายจ่ายนะครับ ถ้าเราให้กินผักเสริมกับ อาหารก็สามารถช่วยลด ลดเอ่อรายจ่ายได้นะครับ นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูเรื่อยๆนะครับ นะครับโอเคครับแค่นี้ก่อนนะครับ